ยังเห็นแต่กลางแป๊กแขวกลางแป๊กแขวเดินโจเชน้ำคำเรือเทหล่มบอลเทหล่มบอลกลางแค่ได้พอเงินล่มบักปิกบักเกลือจมมิงมีดปั่นเขาจีติ๊กเงินล่มตึงไงชวน
ผมว่าไม่น่าใช่เกาหลีนะอาจารย์
ภาษาเกาหลี
ออก
มาแล้
ไม่เสียเวลาต่อการรอคอยกับสายน้ำเรือประเภทพายม้าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงชิงถ้วยเป็นสถานล่องน้ำแดงธิดาวรินธรเที่ยวแรกพาชาเสียทีเที่ยวนี้มีโอกาสสู้ใหม่ไว้สอเรืองเนตรจะหนีรอดปลอดภัยได้ไหมล่องน้ำเงินฝั่งโน้นสอเรืองเนตรไล่บทไล่เบียดภายแดงแสงหนีแสงหนีแต่ว่าวรินธรกอดได้แล้วไว้ท็อปลูก
ว
ดูสิว่าท่านนายกโสพลเรืองเนตรในนามสอเรืองเนตรจะประสบความสำเร็จหรือไม่มีเสียอรุณให้การสนับสนุนอีกด้วยดูสิว่าลองน้ำแดงลองน้ำแดงทางลักษณะนี้มีโอกาสเพราะว่าน้ำเงินหนีมาแล้
พ่อ
เอาแล้วโอ้ยสอนเรืองเนตรสอนเรืองเนตรบอกว่าสบายสบายครับเดี๋ยวนี้เจอกับใครไม่เจอเจอที่ดาววรินทร์โอ้โหแล้วนะครับไม่ไหวครับให้สอนเรืองเนตรนะครับก็เรือเก่งเรือย่านมานี้เข้าเส้นชัย
ว
เป็นแชมป์ไปแล้ว
สองแชมป์ติด
เป็นแชมป์ไปแล้วเดี๋ยวเข้าสกู๊ปครับ
ครับ
ก็